เคยเล่าข่าวไปแล้วว่าโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควายเขาจะออกจากระบบประกันสังคมในปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ดังนั้นผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควายเนี่ยต้องไปเปลี่ยนโรงพยาบาลก็มีอยู่สักประมาณ
อืม
หนึ่งแสนสามหมื่น คน
ค่ะ
ต้องไปแจ้งเปลี่ยนนะคะไปเลือกโรงพยาบาลใหม่ต้องไปภายในสิ้นเดือนนี้นะคะไปได้สามที่ไปที่ฝ่ายบุคคลของที่ทำงานของเราไปเลือกใหม่ไปแจ้งใหม่หรือจะไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้ๆบ้านก็ได้หรือจะไปที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควายก็ได้นะคะนายโกวิทสัจวิเศษเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมหรือสปส.บอกว่าตอนนี้สปส.ทำหนังสือชี้แจงไปยังผู้ประกันตนพร้อมแจ้งรายชื่อโรงพยาบาลแห่งใหม่แล้วนะคะส่งเรื่องไปยังบริษัทสถานประกอบการต่างๆเพื่อให้แจ้งลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา
ค่ะ
สามสิบสาม และผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ที่มีบัตรรับรองสิทธิ์รักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลพหลโยธินสะพานควายซึ่งมีอยู่กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนให้ไปแจ้งความจำนงเลือกโรงพยาบาลแห่งใหม่ตั้งแต่วันนี้นะคะต่อเนื่องไปจนถึง สามสิบ กันยายนนี้ก็คือจนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเนื่องจากว่าสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลกับทางโรงพยาบาลเปาโลก็จะหมดลงหลังจากเปาโลเขายกเลิกสัญญามีผล สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะนายโกวิทบอกว่าผู้ประกันตนทั้ง หนึ่งแสนสามหมื่น คนต้องไปแจ้งความจำนงเลือกโรงพยาบาลแห่งใหม่เพื่อใช้สิทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สามารถเลือกโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นคู่สัญญากับสปส.ซึ่งในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่ สามสิบหก แห่งปริมณฑล สามสิบสอง แห่งรวมทั้งหมด หกสิบแปด แห่งสามารถไปแจ้งความจำนงได้นะคะที่ฝ่ายบุคคลของสถานประกอบการสำนักงานประกันสังคมใกล้ๆบ้านหรือใกล้ที่ทำงานนะคะหรือไปยื่นที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลพหลโยธินสะพานควายได้ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาราชการนะคะสปส.ก็ตั้งหน่วยบริการเพื่อคอยช่วยเหลือประสานงานให้กับผู้ประกันตนแล้วนะคะยกตัวอย่างโรงพยาบาลที่สามารถเลือกใหม่ได้นะคะคุณผู้ชมเช่นโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยบางไผ่บางมดแพทย์ปัญญาบางนาหนึ่งเพชรเวชเกษมราษฎร์บางแคมเหศักดิ์เปาโลเมโมเรียลโชคชัยก็ได้นะคะหรือว่าโรงพยาบาลลาดพร้าวพระรามสองเกษมราษฎร์ประชาชื่นยันฮีหัวเฉียวแต่ว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยเขารับได้ไม่ทั้งหมดแต่ละโรงพยาบาลเขาจะมีโควต้าของเขาว่ารับได้เท่าไหร่กี่คนยังไงก็รีบไปเลือกกันไว้นะคะ
ค่ะ อืม